จุดที่ยืนนี่คือจุดที่จะขายเลยเดี๋ยวรอท่านผู้ชมมาก่อนนะครับทั้งแอปสีดำแอปสีแดงแอปสีฟ้ารอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ที่อย่างสวยเลยข้างหลังนั่นเขาใหญ่นะผมอยู่นครนายกอำเภอเมืองนครนายกนะไม่ได้เอาที่ภูเขามาขายไม่ได้เอาที่ไม่มีโฉนดมาขายอันนี้เป๊ะๆเลยนะครับโฉนดเดี๋ยวพร้อมโชว์เลยนะครับอยู่ได้จริงมีน้ำมีไฟมีเพื่อนบ้านสูงกว่าถนนข้างล่างเนี่ยผมดูด้วยสายตาเนี่ยโอ้โห หลายหลายสิบองศาแต่มีโฉนดเอาง่ายๆไม่ใช่ที่เถื่อนไม่ใช่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะบุกรุกป่าไม่ใช่ใครเข้ามาถ้าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยเดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อน98คนแล้วสวยไหมครับอ้าวสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยละกันนะครับ นานๆผมจะมีที่อย่างนี้มาไม่ได้มีบ่อยหรอกครับที่ที่มีส่วนใหญ่ไม่มีโฉนดพอไม่มีโฉนดก็ไม่กล้าขายจริงๆที่เนี่ยมีอย่างนี้เยอะแยะเลยแต่มันไม่มีโฉนดอย่างที่บอกเลยไม่กล้าขายอันนี้โฉนดชัวร์ๆเลยนะครับ140คนละขอกดแชร์กดไลค์ให้เพื่อนดูหน่อยละกันนะครับถ่ายทำไปพร้อมกับไลฟ์สดเลยละกันเดี๋ยวพาไปเดินดูอย่างละเอียดเลยนู่นภูเขาสวยๆเลยข้างล่างนั่นคือถนนมีเขาเรียกว่ามี เรียกอะไรดีอะ
ทานน้ำ
ทานน้ำสาธารณะผ่านจากเขื่อนขุนด่านด้วยอ้าวสูงกว่าระดับน้ำทะเล30กว่าเมตรสบายใจได้เลยสวยไหมครับ253คนสวยไหมสวยไหมสวยฝากพิมพ์สวยสวยขอหัวใจสักคนละ3ดวงนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงจะพาไปคุยกับเจ้าของใจดีเตรียมกระดาษมานะกระดาษไปเตรียมปากกามาแล้วกันนะครับว่าจะให้โทรจะขอเบอร์ให้หมดนี่เกือบ3งานเกือบ3งานราคานี่ยังโคตรหรูเลยแล้วผมเชื่อได้ว่า 1 ในพันแล้วมั้งที่จะมีอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับที่ขายได้ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะตามมาเลยตามมาเลยนะครับสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปถามให้อย่างละเอียดเลยนะครับขอบคุณแล้วก็สบายใจได้ว่าที่มันซื้อขายได้จริงเดี๋ยวให้ทางเจ้าของเราเนี่ยเอาโฉนดเนี่ยมากางให้ดูเลยนี่ดูต้นไม้ดูต้นไม้โชว์ของดีต้องโชว์นะครับไม่ได้บนภูเขาไม่ได้เขาเรียกว่าไม่เถื่อนนะครับนี่รบกวนขอโฉนดสักนิดนึงนี่ 331 คนนี่วิวนี้สวยขั้นเทพเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับเจ้าของใจดีของเราสักหน่อย ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห รบกวนแนะนำตัวสักหน่อยสิครับ
ครับผมน้องแบงค์ครับผมเป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแบงค์ครับ
ครับผม
โอ้ <coughs> โห ถามนิดนึง
ครับผม
ที่ที่จะขายนี่ที่เรายืนอยู่ใช่ไหม
ครับผมใช่เลยครับผม
ผืนนี้ ตรงนี้เลย
ครับผม
คุณแบงค์นิดนึงเดี๋ยวคุณแบงค์ยืนอยู่เฉยๆก่อนผมโชว์ก่อนผมยังไม่ถามอย่างอื่นนะครับนี่ให้ดูนะแถวนี้นี่เพื่อนบ้านรอบเลยใช่ไหมครับ
ครับ มีเพื่อนบ้านรอบแล้วครับผมสาธารณูปโภคเรียบร้อยครับน้ำไฟอยู่หน้าที่ดินเรียบร้อยครับ
สังเกตภูเขานะครับคุณแบงค์ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้อยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ
นครนายก
ครับผม
ห่างจากตัวอำเภอนครนายกไกลจังหวัดนครนายกไกลไหมฮะ
ประมาณ13 กิโลครับผม
จากนี่ไปตัวจังหวัด13 กิโล
ครับผม
เอาง่ายๆใครรู้จักวัดหลวงพ่อปากแดงมั่งใครเคยมามั่งดีกว่าใครเคยมาพิมพ์หน่อยใครเคยมาวัดหลวงพ่อปากแดงวัดพามณีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ห่างประมาณสักไม่กี่กิโล แล้วตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยโฉนดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับลูกครับผม
อ่ะคุณ
คุดแดงเลยครับผม
เดี๋ยว
โฉนดสวยครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ
ของจริงของแท้
ของจริงของแท้ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเย็นๆเขาเรียกว่าใจเย็นๆไม่ใช่ไปเย็นๆใจเย็นๆคุยไปเรื่อยๆนะครับหอบหน่อยเพราะมันเดินขึ้นมานี่คุณแบงค์นิดนึงก่อนจะถามรายละเอียด
ครับผม ครับ
เห็นรถคันดำจอดอยู่อันนั้นนั่นคือถนนใช่ไหมครับ
ครับผม
นั่นนะคือถนน
นั่นคือถนนครับผม
จากรถที่จอดรถทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาที่เราหมดเลย
ครับผม
เนี่ยเป็นที่ของเรานะครับแล้วข้างหน้าเนี่ยมีทานน้ำด้วย
ใช่ครับ เป็น
มีทาน
ทางคลองส่งน้ำจากเขื่อนครับผม
โอ้น้ำไหลแรงตลอด
ใช่ครับ
แล้วข้างหลังนั้นภูเขาอะไรครับ
ภูเขานั้นเป็นแนวเทือกของอุทยานเขาใหญ่ครับผม
เดี๋ยวท่านผู้ชมต้นคลิปผมบอกก่อนว่าผมตรวจสอบเอกสารโฉนดอย่างละเอียดยิบนะครับว่าเป็นของจริงตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อบอกตรงๆนะเพราะว่าที่มันลาดเอียงนะองศามันสูงผมกลัวว่าไม่ใช่โฉนดจริงผมมาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วใครชอบเนี่ยก่อนวางมัดจำเนี่ยเดี๋ยวให้คุณแบงค์พาไปหาเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานที่ดินไปตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนเลย
ครับ ครับ
จะได้สบายใจได้นะครับเนี่ยอ่ะนิดนึงนะครับ ผมถามนิดนึง
ครับผม
พื้นที่ของเราเนี่ยพื้นที่เท่าไหร่
เนื้อที่297ตารางวาครับผม
ท่านผู้ชมฟังพิมพ์มานิดนึงนะครับ
ครับ
200
297ตารางวาครับ
แปลเป็นภาษาไทยว่าขาดอีก3ตารางวาครบ3งาน
ครับ
ราคายังไม่ถามนะครับยังไม่ถามทีนี้ไฟฟ้านี่มีไหมครับคุณแบงค์ครับ
ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วครับผม
นี่ท่านผู้ชมเบิ่งตามองนี่
ครับ ไฟฟ้าครับผม ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วครับ
ไฟฟ้ามีนะครับประปาล่ะครับ
ครับ ประปาก็อยู่หน้าแปลงแล้วครับจะผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อยครับ
เป็นประปาอะไรฮะ
เป็นประปาของหมู่บ้านครับผม
เป็นประปาหมู่บ้าน
ใช่ครับ
สองอย่างผมถามแล้วนะถนนก็คือผ่านหน้าที่เราเลย
ครับ
นะครับของเราเนี่ยต้นไม้ใหญ่เนี่ยที่เห็นในเฟรมกล้องเนี่ยครับคุณแบงค์ครับ
ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นนี้เลยครับต้นแรกนี้จะเป็นต้นไม้มงคลนะครับเป็นต้นไม้พูนทรัพย์นะครับผมอายุนับร้อยปีแล้วครับผม
ต้นพุน อยู่ในที่เราไหมครับ
อยู่ในที่ดินของเราเลยครับ
ผมเกริ่นก่อนนะครับ
ถัดไปก็จะเป็นต้นไม้ป่าซึ่งเป็นผลไม้ป่าซึ่งเป็นต้นคอนแลนด์ครับผม
ไอ้เปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยวๆลูกแดงๆอะครับผม
อยู่ในที่เราทั้งหมด
ครับอยู่ในที่เราทั้งหมดครับและถัดลงไปก็จะเป็นต้นไม้ยางครับผมยางนาครับผมต้นไม้ยางครับ
เอาง่ายๆว่าแปลงนี้
ครับ
มาปลูกบ้านได้เลย มาปลูกบ้านมาอยู่ได้จริง
ครับ
นะครับที่ไหนเดี๋ยวผมตอบคำถามท่านผู้ชมนิดนึงนะครับอยู่อำเภอเมืองนะครับตำบลอะไรนะ
ครับ ครับ ตำบลหินตั้งครับผม
ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
อำเภอเมือง ใช่ครับผม
ช่วยกันพิมพ์มานิดนึงนะครับนครนายกนครนายกแล้วเป็นที่มีโฉนดทีนี้ ของเราเนี่ยผมถามคุณแบงค์ไปแล้วนะครับ
ครับ
รายละเอียดก็จำเพาะถามไปแล้วเดี๋ยวที่เหลือจะซักอย่างละเอียดเลย <laughs> ผมถามอีกครั้งหนึ่งว่าข้างหลังเราเนี่ย เรียกว่าภูเขาอะไร
ตรงนั้นนะครับเป็นแนวภูเขาของอุทยานเขาใหญ่ครับผม
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
ครับ
คุณแบงค์ก่อนที่จะถามภูเขาข้างล่างนี่บ้านคนเพียบเลย
ใช่ครับมีเพื่อนบ้านสี่ห้าหลังครับผม
แถวเนี้ยเขามีโฉนดกัน
ครับ
เราก็มีโฉนดแต่เราจะเป็นแปลงเดียวที่มีโฉนดแล้วอยู่บนที่ลาดเอียงลาดสูงแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเพราะเพิ่งรังวัดได้ไม่นานมากรังวัดไปปีอะไรครับ
เมื่อปี 2562 ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับ ผ่อนได้ไหมอันนี้ขอสดนิดนึงราคาเดี๋ยวผมค่อยตอบนะครับเดี๋ยวค่อยตอบท่านให้ชมได้ดูก่อนนี่ของเราเนี่ยนะฮะข้างหลังนี่คือเป็นภูเขาด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ เป็นภูเขาครับแต่เป็นภูเขาชุมชนครับผมเขาเรียกภูป่าชุมชนภูเขากะเหรี่ยงครับ
ป่าชุมชน ชื่อว่าเขาอะไรนะครับ
เขากะเหรี่ยงครับผมเขา
เขากะเหลี่ยงแล้วมีชาวกะเหลี่ยงอยู่ไหม
ไม่มีครับผม <laughs> เป็นชื่อเฉยๆครับผม
เป็นชื่อเฉยๆ ท่านผู้ชมใครชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยแล้วกันนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถามเบอร์ถามราคาให้ละเอียดเท่าอย่างยิบเลย คุณแบงค์รบกวนไปตรงต้นไม้นิดหนึ่ง
ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างล่างอย่างละเอียดนะครับอาจจะเว่นเวอร์นิดนึงเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนต้นนี้เรียกว่าต้นภูมิทรัพย์ใช่ไหมครับ
คุณทรัพย์ครับเป็นไม้มงคลครับผม
รบกวนกอด <laughs> เขาเรียกโอบให้หน่อย
พี่บอย โอบ <laughs> สองคนโอบครับ
<laughs> นี่ ใครซื้อไปอย่าไปตัดนะครับเก็บไว้นะครับ อยู่ในที่เรานะอันนี้อยู่ในที่เราทั้งหมดนะครับสบายใจได้เลยนะครับ ประมาณ3คนได้ไหมผมว่า 2คนโอบไม่หมด
ประมาณสองคนโอบสองคนโอบครับ
2คนโอบหมด
ครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูหลักดูเขตกันหน่อยครับคุณแบงค์ครับดูด้านหลังก่อนนี่
ครับ ดูด้านหลัง
มีช้างป่าไหม
ไม่มีนะครับช้างป่าไม่มีครับมีแต่กระรอกกับไก่ป่าครับ
จริงๆมันอยู่ในชุมชนมันอยู่ในชุมชนแต่แปลงนี้มันพิเศษคือมันเป็นแปลงที่ลาดเอียงขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
ใครมาดูนี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางมัดจำนะแล้ว
ครับ
ให้ไปที่สำนักงานที่ดินก่อนเพื่อความสบายใจเพราะเดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อนะครับอ่ะ
หมุดโฉนดจะปักธงไว้นะครับ
เดี๋ยวขอดูนิดนึงครับ
ครับผมมีหลักตรงกับโฉนด
คุณแบงค์พูดอะไรผมไม่เชื่อเลยอ่ะคุณแบงค์รบกวนนิดนึงผมขอถือโฉนดหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ ได้ครับ
ให้ผมเลยไหมเนี่ย
ให้เลยครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เอากลับบ้านเลยนะ คุณแบงค์รบกวนอ่านโฉนดนิดนึงครับอ่านหลักเขตนิดนึง
ครับผม หลักเขตนะครับ
เลขอะไรครับ
3846ครับผม
3846
ครับผม
ผมให้ดูแบบเอียงๆนะ
3846ครับ
ตรงนะครับตรงนะครับ3846แสดงว่าหลักด้านท้ายเราเนี่ยอยู่ตรงที่คุณแบงค์ยืน
ใช่ครับปักธง
มีหลักเขตหลักหมุดชัดเจน
ครับ
อ่ะโอเคครับไปดูตรงต่อไปกันนะครับข้างหลังนั่นคือป่าชุมชน ที่มัน slope มาปลูกบ้านข้างบนนี้ได้นะครับมาปลูกบ้านได้เลยดูวิวอย่างนี้เลยนะครับตอนแรกผมก็ตกอกตกใจเหมือนกันอ่ะคุณแบงค์มาดูตรงนี้ก่อนละสองอย่างที่ผมยังไม่บอกนะครับคือราคากับเบอร์คุณแบงค์นะครับ
ครับผม ครับผม
อีกบุญหนึ่งอยู่ตรงไหนครับ
อีกหมุดหนึ่งอยู่ด้านนี้ครับที่ธง
เดี๋ยวผมขึ้นโฉนดก่อน
ครับ
ขี้เกียจถือ
ครับ
อ่ะคุณแบงค์นิดนึงนิดนึงนิดนึงฮะนิดนึงนิดนึงถือตรงนั้นแหละขออนุญาตนิดนึง
ครับผม
ท่านผู้ชมสังเกตนะถือสูงๆนิดนึงครับรบกวนเห็นไหมมันจะมีลายน้ำขึ้นมาเลยเวลาส่องกระแสงแดดเห็นไหมฮะดูโฉนดดิครับของจริงนะฮะของจริงนะครับมีโฉนดมีลายน้ำโชว์ขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นเอาโฉนดไปส่องแดดดูก็จะเห็นอย่างนี้นะครับส่องแสงสว่างดูนะครับในโฉนดเขียนว่าตำบลหินตั้งนะครับอำเภอเมืองนครนายกอย่าเพิ่งใกล้มาก <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวมิจฉาชีพเข้านะครับสองงานกับอีก87 97 ตารางวานี่เป็นอย่างนี้เลยติดสาธารณะนะครับผมเอาของจริงมาโชว์แต่ถ้าใครจะซื้อกับคุณแบงค์เนี่ยให้คุณแบงค์เนี่ยพาอันนี้ครับถือโฉนดเนี่ยไปพาท่านถ้าท่านไม่มั่นใจนะไปคุยกับเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินนครนายกก่อนจะได้สบายใจเดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อว่ามีโฉนดจริงเพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่เชื่อไปดูหลักหมุดหลักนู้นกันก่อนครับนี่ที่อย่างนี้นะ
97
มีสวยต้องโชว์ครับต้องโชว์ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างสวยกว่านี้อีกนะครับปลูกบ้านอยู่ได้จริงนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันคุณแบงค์อาจจะไม่ต้องไปผมเห็นธงละ
ใช่ครับเห็นหมดอยู่ครับผม
มีหมุดครบสี่
มีหมดครบทั้งสี่ตัวครับ
แน่เป็นที่ลาดเอียงลงไป
ใช่ครับ
อ่ะตามผมมาแล้วกันนะครับ อันนี้ต้นอะไรข้างหน้าผมเนี่ยฮะ
ต้นข้างหน้าเป็นไม้ป่าครับผมเป็นไม้เนื้อแข็งครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรปล่อยมันไปนี่ที่ลาดเอียงลงไปนู่นเลยยันถนนเลยนะครับ คุณแบงค์รบกวนยืนหน้าที่นิดหนึ่งหน้ากล้อง
ครับ
ตรงเนี้ยมีที่งอก
ครับผม
ด้านหน้าประมาณสักหนึ่งงานได้ไหม
ได้ครับประมาณหนึ่งงานครับผม
เดี๋ยวพาไปดูคือที่ของเขาเรียกว่าคลองเหรอหรืออะไร
เป็นคลองส่งน้ำที่มาจากเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ
มาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ลงไลน์ง่ายๆนะครับจะพาชมอย่างละเอียดยันไปดูชาวบ้านชาวช่องไปส่องเขาเลยนะครับไปดูเขาเรียกว่าทานน้ำที่ไหลผ่านไปดูถนนดูอะไรทั้งหมดเลยผมขอทวนอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าเดินไปผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับที่ของเราผมทวนนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งว่าผมนะผมไลฟ์สดนะครับ ที่ของเราพูดซ้ำนะขออนุญาตพูดซ้ำตั้งแต่แรกอีกครั้งหนึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหินตั้ง
ครับ
ถูกนะฮะ
ครับผม
อำเภอเมืองนครนายก
ใช่ครับ
เส้นทางที่มาเนี่ยมาทางเส้นวัดพามณี หลวงพ่อปากแดงผ่านตลาดลงเกลือใครเคยผ่านมั่งตลาดลงเกลือนครนายกมาทางเท่งอ่ะเขาเรียกอะไรนะตลาดเท่ง
ตลาดแท่งครับ
มาทางนั้นนะฮะแล้วจะมีอุทยานพญาอะไรนะอุทยานพระพิฆเนศเนี่ยจะติดพญานาคของผมซะแล้ว
พระพิฆเนศครับผมใช่ครับ
<laughs> อุทยานพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศครับ
เขาเรียกว่าแยกอะไรครับ
แยกประชาเกษมครับผม
แยกประชาเกษมเราเลี้ยวเข้ามาสักประมาณ 2-3 กิโล
2 กิโล3 กิโล
จะถึงตรงนี้ถ้าคนจะจับพิกัดใกล้อะไรบ้างครับ
ใกล้กับศูนย์เรียนรู้ภูกระเหลี่ยงครับ
พิมพ์มาเลยนะฮะ
ครับผมศูนย์เรียนรู้ภูกระเหลี่ยงครับ
ศูนย์เรียนรู้ ภูกะเหลี่ยง
ครับ
นะครับที่ของเราเนี่ย297 ตารางวาโฉนดคุดแดงถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดคุณแบงค์
ครับ
มีที่งอกเดี๋ยวบอกก่อนมีที่งอกประมาณเกือบงานหมดนี่ขายเท่าไหร่
ผมขายอยู่ที่3,400,000 บาทพร้อมโอนครับผม
3,400,000 อย่าคิดว่าถูกอย่าคิดว่าแพงนะครับเดี๋ยวผมพาดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ3,400,000 ที่อย่างนี้ไม่ได้มีง่ายๆแถวเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันมีโฉนดจริงหรือซึ่งผมก็สงสัยซึ่งมันมี แถวนี้เขาโฉนดออกโฉนดกันหมดแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าที่แปลงนี้มันพิเศษนิดนึงคือมันเป็นที่ลาดชันสูงขึ้นมาเดี๋ยวไปมองมุมล่างย้อนกันขึ้นมานะครับ 1,000 กว่าคนแล้วขอบคุณมากๆวางเงินจองเท่าไหร่ครับ
เงินจองเริ่มต้นที่10%ครับ
สักเท่าไหร่ดี ถ้าคนจะมาจองกับคุณแบงค์นะฮะ
รายละเอียดตรงนี้คุยกันได้อยู่ครับตามหน้างานเลยครับ
ให้โทรมาคุยเหรอ
ให้โทรมาคุยได้เลย
ว่าวางเงินจองเท่าไหร่
ใช่ครับ
ได้ถ้าสนใจเนี่ยโทรหาคุณแบงค์เดี๋ยวบอกเบอร์ไว้ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมช่วยผมพิมพ์นิดนึงนะครับสัญญาณมือถือนี่เต็มพิกัดนะถ้าไม่มีผมไลฟ์สดไม่ได้นะครับเบอร์คุณแบงค์เบอร์อะไร
ครับ ครับ 086ครับ0483245ครับ
อีกสักรอบสิครับ
086ครับ0483245ครับ
FC ใจดี FC หล่อๆ FC สวยๆน่ารักทุกๆท่านช่วยพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่าแบงค์เบอร์คุณแบงค์เบอร์อันนี้คุณแบงค์อย่างนี้ได้ไหมผมตัดฟันธงไปเลยถ้าชอบแปลงเนี้ยวาง
ครับ ครับ
200,000 ได้ไหม
วัน200,000ได้ครับผม
ได้เลยนะจะได้ไม่ต้องคลุมเครือ
ครับผม ครับ
วาง 200,000 ให้เวลานานไหมครับ
ให้เวลา3 เดือนครับ
3 เดือนเลยเหรอ
ครับ
เอาง่ายๆท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยการเปลี่ยนใจนะครับใครสนใจวาง 200,000 ให้เวลา3 เดือนกับโฉนดผืนนี้เดี๋ยวไปดูข้างล่างย้อนขึ้นมาจะเห็นความสวยยิ่งกว่านี้อีกนะครับผมได้ข้อมูลจำเพาะเรื่อยๆแล้วประปามีไฟฟ้ามีสูงกว่าระดับน้ำทะเล35 เมตรนะครับ อันนั้นหันหน้าออกถนนคุณแบงค์ครับทิศอะไร
ฝั่งทิศตะวันออกครับผมฝั่งหน้าถนน
ทิ ศตะวันออก
ใช่ครับ
อ่ะผมถามก่อนถ้าจะปลูกบ้านปลูกตรงนี้ได้สบายสบายเลยนะครับ
ครับ ครับ
ดูนะที่เห็นทั้งหมดในเฟรมกล้องนี่เป็นที่เรานะครับเป็นที่ของเราทั้งหมดที่ของคุณแบงค์ไม่ใช่ที่ของเราผมก็มั่วไปที่ของเจ้าของคุณแบงค์นะครับสวยฝากพิมพ์สวยมาหน่อยเดี๋ยวพาไปดูหลักหมุดต่อทีนี้ผมถามนิดนึงว่า พื้นที่อย่างเงี้ยตรงเนี้ย น้ำมันจะท่วมไหม
อ๋อไม่มีท่วมแน่นอนครับผม
อะไรทำให้มั่นอกมั่นใจขนาดนั้น
มั่นใจเพราะว่านครนายกเนี่ยตั้งแต่ผมมาอยู่นครนายกตอนนี้อายุ40 ปีก็ยังไม่เคยเห็นน้ำท่วมครับมีแต่แค่น้ำ ขึ้นมาตามลำคลองแล้วครับผมกับคลองสาธารณะแค่นั้นครับ
อ่ะแล้ วเนี่ยมันท่วมน้ำตกอะไรสาลิกาวังตะไคร้อ่ะ
อ๋อเนี่ย น้ำท่วมปีละครั้งครับตอนที่น้ำมาครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีน้ำท่วมแล้วครับผม
อ่ะผมถามนิดนึงห่างจากเขื่อนขุนด่านปราการชลกี่กิโล
ห่างจากขุนด่านกันประมาณ13 กิโลครับ
13 กิโลห่างจากน้ำตกวังตะไคร้กี่กิโล
ห่างน้ำตกวังตะไคร้ประมาณ11 กิโลครับ
ห่างจากน้ำตกสาลิกากี่กิโล
ห่างน้ำตกสาริกาประมาณ10 11 โลครับผม
คร่าวๆประมาณนี้นะครับพิกัดหาไม่ยาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณแม่งขอเบอร์อีกนิดนึงแล้ว FC ฝากนิดนึงช่วยพิมพ์มาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินดูข้างล่างกันละนะครับเบอร์คุณแบงค์เบอร์อะไรขออีกเที่ยวนึง
ครับผม ครับ 086ครับ0483245ครับ
อีกสักรอบช้าๆจดกันไม่ทันเลยฮะ
086 0483245ครับ
เดี๋ยวจะถามให้เรื่อยๆเต็มจบใครฟังทันฝากพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับพิมพ์มาหน่อยแล้วกันว่าที่นครนายกใครว่าสวยเคาะหัวใจให้ผมหน่อยแล้วกันอ่ะไปคุณแบงค์เราไปดูกันว่าอยู่ได้จริงไหมนะฮะแต่ถ้าผมมีเงินและอยู่แถวบ้านผมซื้อ <laughs> ผมชอบที่ภูเขาอะนะฮะมันมีบรรยากาศแห่งความร่มรื่นดีมากผมถามก่อนที่จะลงไปคุณแบงค์
ครับ
ตรงต้นมะพร้าวนะบ้านคนใช่ไหม
บ้านคนครับผมมีคนอยู่ครับผมมีคนอยู่ตลอดครับ
ตรงข้ามนี่บ้านคนทั้งนั้นเลย
บ้านคนทั้งนั้นเลยครับเป็นชุมชน
บ้านคนล้วนๆเลยนะครับแต่ต้นไม้มันบังเดี๋ยวไปดูอย่าคิดว่าเอาที่ภูเขามาขายที่เนี้ย
ใช่ครับ
มีคนโทรมายัง
ครับมีโซมาแล้วครับผมครับ
เดี๋ยวก็โทรครับคุณแบงค์ผมขอเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับกันคุณแบงค์พูดผิด
ครับ ครับ
เบอร์คุณแบงค์เนี่ย086 048 3245 อ้าวเบอร์นี้แหละครับ
043245 ครับ
ข้างหลังผมถามซ้ำอีกรอบหนึ่งเห็นภูเขาว่าภูเขาอะไรบ้าง
ตัวตรงนั้นนะครับผมที่ไกลๆลิบๆเลยนู่นครับฝั่งเห็นเป็นเขาอีโต้ของจังหวัดปราจีนนะครับผม
เขาอีโต้
เขาอีโต้ของจังหวัดปราจีนครับผมถัดซ้ายมาก็จะเป็น เทือกเขาอุทยานเขาใหญ่ครับผม
ที่เราเห็นเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
เขาใหญ่แล้วมีอะไรครับ
เขาใหญ่ถ้าสูงขึ้นไปแบบชั้นที่3แต่ตอนนี้อากาศไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่จะเป็นยอดเขาเขียวครับผม
เขาเขียวนี่นะ
ยอดเขาเขียวมองเห็นยอดเขาเขียว
เห็นเลยเหรอครับ
เห็นเลยครับผม
เขาเขียวที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอเคครับผมทั้งหมด3 ล้าน เท่าไหร่นะ
400,000 บาท
3,400,000เป็นราคาคุณแบงค์โดยตรง
ใช่ครับ
ไม่ใช่คุณแบงค์ขายอยู่2.5 ล้านแล้วผมให้บวกให้ผมล้านหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีสบายใจได้อย่าเพิ่งต่อรองมากถ้ายังไม่ได้มาดู
ครับ
อันนี้ให้ข้อมูลตรงๆเลยไปเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านล่างกัน
ครับ ครับเชิญเลยครับ
เดินนะเดินนะ
ครับเดิน
เราจะไม่กิ้งนะครับ
ครับ
อ่ะนำผมหน่อยครับ
ได้ครับ
ให้คุณแบงค์เดินนำไปเลยผมจะได้ดูองศาของคนเห็นหลักข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูหลักหมุดทั้งหมดเลยนะครับไปเลยครับไป
ได้เลยครับ
โฉนดอยู่ในมือนะครับไม่ต้องกังวลนะครับซึ่งผมกังวลก่อนท่านอีกก่อนจะรีวิวนี่ผมเช็คแล้วเช็คอีกว่าชัวร์หรือเปล่า ถือโฉนดก่อนผืนนี้ในโฉนดมือคุณแบงค์เนี่ย
ครับ
ให้คุณแบงค์เนี่ยก่อนวางมัดจำเนี่ยพาไปที่สำนักงานที่ดินไปเช็คต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะถ้า
ได้ครับ
ท่านกังวลนะครับ ถ้าไม่กังวลก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนกังวลเพราะที่มันลาดเอียงเหลือเกินนะครับเนี่ยนะจำภาพผมไว้นะเนี่ยนะก่อนผมจะลงไปแล้วมันจะไม่ได้เห็นภาพนี้นะครับมาปลูกบ้านตรงนี้ได้นะครับสไตล์ยกสูงนะครับดินไม่สไลด์นะฮะสบายใจได้ว่าดินไม่สไลด์เพราะมันไม่ใช่ภูเขาที่แบบ เขาเรียกว่าสูงชันนะครับมันเป็นมออยู่ที่เราที่เดียวเลยอ่ะไปเลยตามคุณแบงค์ไปเลยนะครับโอ้โหต้นไม้ใหญ่อยู่ในที่เราเยอะแยะเลยนะครับสวยไหมครับ พื้นที่ 297 ตารางวา
7 ตารางวาครับ
เดี๋ยวพาไปดูลำธารน้ำ นี่ดูรถที่ผมจอดดิกลายเป็นรถเด็กเล่นไปเลยนะครับเพราะมันสูง เดี๋ยวให้คุณแบงค์เดินไปลงไปก่อนนี่จะได้เห็นไงว่าเฮ้ยคนโดนลงได้จริงเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ได้ที่เขาเรียกว่าลับๆแล้วหลอกตาแน่ตามมาเลยครับกล้องจะสั่นนิดนึงนะ ตามผมมา ผมไม่เดินลงตรงที่แกเดินหรอกจะได้เฉียงกันไปนะครับใครสนใจก็โทรหาแกได้เลยมีผืนเดียวเท่านั้นแหละครับ อ้าว โหตรงนี้ต้นยางนี่น่าจะ3 คนโอบนะ เดี๋ยวผมเดินไปเนี่ยผมจะหันกล้องไประยะระยะนะครับสัญญาณยังชัดไหมถ้าชัดฝากพิมพ์ชัดหน่อยนะครับถ้าชัดฝากพิมพ์ชัดหน่อย นะครับเสียงชัดสัญญาณชัดฝากหน่อยนะครับ เพราะมันออก นอกสถานที่ไงโอ้โหลื่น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  ขออนุญาตหมุนกล้องก่อนให้แกเดินแกไปก่อนนี่นี่นี่ดูดูดู นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะใครจะมาปลูกบ้านเนี่ยทำบันไดได้เลยทำบันไดขึ้นไปได้เลย ทำบันไดแล้วก็เดินขึ้นไปปลูกบ้านข้างบนได้เลยนะครับหรือถ้ามันยื่นออกมาก็ได้ โอ้เป็นการรีวิวที่เหนื่อยมาก <laughs> นี่มันจะเป็นลักษณะนี้เลยไปเลยตามมาขอบคุณมากที่คนที่พิมพ์มาว่าชัดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันไม่หนีไปไหนนะครับแล้วไม่ต้องกลัวที่เถื่อนนะไม่ต้องกลัวนะครับตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ จะให้เวลาตั้ง3 เดือนนานเหลือเกิน ที่เขาเสียงปังปังปังเนี่ยเขาจุดประทัดไล่นกกันนะไม่ต้องตกใจนะมันอยู่ในชุมชน นี่ มาดูหมุดตรงนี้กัน ผมเช็คหมุดให้หมดแล้วเลขที่ตรงกับโฉนด นี่เห็นไหม นี่นะเรามองขึ้นไปยังไม่สุดนะนี่ มองขึ้นไป นี่แหละฮะนี่แหละโอ้ขอโทษนี่ แล้วก็ไปหมุดโน้นหมุดที่เป็นธงสีแดงๆนี่เห็นเสาไฟไหมไปเดินดูกันว่าเป็นยังไงต่อนะครับ คุณแบงค์แล้วทำไมรถมันไม่ค่อยผ่านล่ะ
<laughs> รอง ที่เป็นบ้านใช้สัญจรครับผม
เดี๋ยว อ๋อเป็นเส้นรอง
ใช่ครับเป็นเส้นรองครับผมซึ่งห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ100 เมตรครับผมส่วนมากเขาจะใช้เส้นหลักครับผม
อะไรหมายความว่ายังไงนะฮะ
ห่างจากถนน เส้นหลักอะเขาประมาณ200 เมตรครับผมใช่
คือคนส่วนใหญ่ใช้เส้นรองกัน
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูลำธารเราเขาเรียกว่า คลองส่งน้ำเดี๋ยวเราไปดูนี่บ้านคนนี้ก่อน
คลองส่งน้ำครับผม
เอาผมพูดไปรถก็มาเลยอันนี้จ้างมาหรือมาจริงครับ
<laughs> มาจริงครับ
นี่คุณแบงค์ขออนุญาตก่อนนี่ เดี๋ยวก่อนไปให้ดูที่เราก่อนดีกว่า นี่นะท่านผู้ชมมองนะครับคุณแบงค์รบกวนหน้ากล้องนิดนึง
ครับ
ถ่ายทำกับผมจะสับสนหน่อย <laughs> เปลี่ยนใจทุกวินาทีนี่
ครับ
อ่ะอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะเมื่อกี้ผมไปยืนตรงต้นไม้ใหญ่กันยังสวยอยู่ไหมถ้าสวยยังฝากพิมพ์สวยหน่อยนะครับ ขอเบอร์อีกสักครั้งสิฮะ
ครับผม086ครับ0483245ครับ
297 ตารางวาหรือเกือบ3งานขายในราคา3.4 ล้านวางมัดจำ 200,000 บาทตั้งอยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายกใกล้ๆวัดหลวงพ่อปากแดงอ่ะไม่ไกลกันมากหรอกใกล้ๆอุทยานพระพิฆเนศใกล้ๆน้ำตกสาลิกาน้ำตกนางรองน้ำตกวังตะไคร้ขุนด่านปราการชนเขื่อนใหญ่ๆนะแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นแหละนะครับพันผืนนี้เลยอยู่ในเฟรมกล้องท่านทั้งหมดเนี่ยเก็บรายละเอียดแทบไม่หมดเลยนะครับอ่ะไปดูเพื่อนบ้านกันครับนิดนึงนี่ เดี๋ยวก็หาว่าเราโกหกนี่ มีคนอยู่ไหมครับ
มีคนอยู่ครับผมหลายครอบครัวเลยครับบ้านนี้จะแบ่งเป็นประมาณ3หลังครับผมอยู่ด้วยกันพี่น้องกันครับ
จะซื้อที่ดินน่ะต้องรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพื่อนบ้านมี
ครับ
แล้วผมขับเข้ามาเนี่ยเพื่อนบ้านตลอดทางเลย
เป็นบ้านตลอดทางเลย
ไม่ได้เหงาเขาเรียกไม่ได้เหงา นะครับแล้วเขาก็แต่งอย่างนี้
ครับผม
แถวนี้ทำนากันเหรอครับ
ทำนาครับผมส่วนมากทำนา
อ่ะเดี๋ยวขอดูคลองส่งน้ำหน่อย นี่ ประตูน้ำอยู่หน้าที่เราแสดงว่าเสียงน้ำเนี่ยเดี๋ยวเดินไปฟังกันนะ
ครับ
ฮวงจุ้ยทำเลดีเลยตรงนี้ โอ้ทำไมมันใสขนาดนี้ล่ะครับ
ใสมากครับน้ำไหลจากเขื่อนขุนด่านครับผม
โอ้มาจากเขื่อนขุนด่าน
ใช่ครับเล่นได้ครับ
มันมี คุณแบงค์อยู่ข้างหน้านิดนึงจะได้ดูวิวสวยๆกัน
ครับผม
มันเป็นไปได้ไหมว่าน้ำเนี่ยมันจะล้นมาท่วมเรา
ไม่ครับผมมีระบบการจัดการที่ดีครับผม
โอเคครับเนี่ยท่านผู้ชมลองมองดูนิดนึง
ใช่ครับ
ว่าใสไหมล่ะลองดูดิว่าน้ำมันใสไหมเห็นเขาเรียกว่าเห็นเขาเรียกอะไรนะ พื้นเลยอ่ะพื้น เขาเรียกไงนะคุณแบงค์ผมเรียกไม่ถูก
คลองส่งน้ำครับผมคลอง
คลองส่งน้ำก็เรียกเหมือนบ้านผมเลยเนี่ยฮะ มองเห็นท้องร่องคลองส่งน้ำเลยนี่น้ำใสแจ๋วเลยสวยไหมฮะสวยฝากพิมพ์มาหน่อยไม่ท่วมครับนครนายกตรงนี้ไม่ท่วมนะครับที่ไม่ท่วมนี่แล้วก็เดินมาตรงนี้เลยอ่ะไปตรงข้างหน้ากันหน่อยครับ
ครับ
เพื่อนบ้านยังไม่หมดนะครับ นี่นะ สนใจยังไงก็รีบโทรมาก่อนที่มันจะหมดแล้วกันมันมีแค่นี้แหละนะครับ มันไม่ได้มีบ่อยๆ คือง่ายๆเลย เราสร้างบ้านเนี่ยนะ <laughs> ผมตั้งกล้องไม่ใช่ผมเหนื่อย
ครับ
<laughs> เราสร้างบ้านเนี่ยสร้างเป็นสไตล์ยกสูงหน่อย เพื่อให้เขาเรียกว่า take view มองวิวให้หมดเลยนะครับ อาจจะยื่นออกมาหน่อยนึงก็ได้นะครับ สร้างระเบียงสร้างดาดฟ้าอะไรก็ได้ มองเห็นภูเขาทั้งหมดที่เราไปดูกันตอนแรกเลยนะครับวิวสวยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ไกลเลยนะครับ ผ่านถนนอย่างนี้หน่อยเดียวก็ถึงแล้วนี่แล้วดูไปดูตรงนู้นกันไปดูตรงประตูน้ำก็จะเห็นเพื่อนบ้านอีกเยอะเลยนะครับ ข้างหน้าเฟรมกล้องท่านก็มีเพื่อนบ้าน
ครับมีเป็น
แล้วอย่างเงี้ยโอกาสดินสไลด์มันมีไหม
ไม่มีครับผมไม่มีเป็นดินที่เป็นภูเขาไม่สไลด์อยู่แล้วครับ
มันเป็นเขาลูกเล็ก
ใช่ครับลูกเล็กๆครับไม่ได้ใหญ่มาก
ๆถ้าเราซื้อตรงนี้ไปครับ
ครับ
เราสามารถพูดได้ไหมว่าเรามีบ้านบนภูเขา
สามารถพูดได้เลยครับผม
ผมถามเพื่อความรู้นะครับอย่าว่าผมนะ
ครับ
ที่ลาดเอียงอย่างเงี้ยผมไม่รู้กี่องศาหรอกทำไมมันมีโฉนด ถามหน่อย
ตอนนี้ตอนที่เขาเปิดโอกาสให้เราไปทำโฉนดเรายื่นทำเรื่องครับผม แล้วก็ไปออกโฉนดครับผม
คือง่ายๆเราไปทำเรื่องถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายครับ
แล้วเราก็ คือทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายและตามขั้นตอน
ใช่ครับ
ทำให้มีโฉนดอยู่ในมือเราเป็นไปได้ไหมซื้อไป5
ถูกต้องครับ
ปีเขามายึดคืน
ไม่เป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> สบายใจได้เลยก่อนลูกค้าที่จะทำการวางเงินมัดจำผมสามารถพาลูกค้าเข้าไปเช็คที่กรมที่ดินของจังหวัดนครนายกได้เลยครับ
อันนั้นสบายใจได้เลย ผมถามเลยอย่าว่าผมเด็ดขาดนะ
ครับ
อย่าเอาผมไปนินทาด้วยนะ ที่สวยอย่างนี้ขายทำไม
ที่สวยคือปัญหาคือผมอยากจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดครับไม่มีเวลาดูแลครับผม
ปกติคุณแบงค์มีคนนครนายก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่คนนครนายกครับผม
เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
ผมอยู่ที่จังหวัดตากครับ
อ๋อแล้วมาซื้อมันมีที่ตรงนี้อยู่
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยพอไม่ได้อยู่แล้วก็ขาย
ครับผม
เอาเงินไปลงทุนลงอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
นี่คือเหตุผล
ใช่ครับ
ไม่เสียดายเหรอครับ
เสียดายครับผมแต่เราไม่มีเวลาดูแลจริงๆครับผมแล้วก็ จะต้องไปทำธุรกิจที่ต่างจังหวัดต่อครับ
ก็เลยเหตุผลในการขาย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ขายเพราะช้างป่าลงมากวนนะ
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับ
ไม่ใช่ขายเพราะว่าน้ำมันท่วม
<laughs> ไม่ได้ขายเพราะน้ำท่วมครับ
ไม่ได้ขายเพราะว่าเพื่อนบ้านนิสัยไม่ดี
เพื่อนบ้านแถวนี้นิสัยดีมากครับ <laughs> ให้เข้ามาเลยครับผม
ให้เข้ามาได้เลย ไม่พอครับไปดูประตูน้ำกัน
ครับ
นี่มีประตูน้ำอยู่ข้างๆที่เรามันดียังไงครับ
ประตูน้ำอยู่ในนอนเวลาเราตอนเรานอนอยู่นะครับจะได้ยินเสียงน้ำตลอดเลยครับเวลาตอนกลางคืนเวลาแบบเงียบๆเข้ามาก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอด
น้ำป่าหรือน้ำในคลอง
น้ำในคลองครับใสๆนี่เลยครับมีปลาด้วยครับผม
น้ำในคลองใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับขอหัวใจสักคนละ
ใช่ครับ ครับ
3-4 ดวงหน่อยละกันนะครับ ระหว่างเดินไปนี่ขอเบอร์อีกแล้วขอซะหน่อย
ครับผม086ครับ0483245ครับ
โอเคเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมโทรมาเลยนี่มาดูกับผมก่อนนะครับคุณแบงค์เดินไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวจะเห็นว่าเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับมาไม่ยากนะครับมาไม่ยากถ้าใครรู้จักว่าหลวงพ่อปากแดงก็มาไม่ยากเลยนะครับตลาดเท่งตลาดลงเกลือนะครับอยู่ในย่านนี้ทั้งหมดเลย มาดูตรงนี้กัน อย่างก็น้ำตกเลยนะครับ นี่นะมองไปนี่มีแต่เพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ ให้ดูให้ดู คุณแบงค์ลุกขึ้นมาหน้ากล้องนิดนึง
ครับ
นี่ อันนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าเขื่อนขุนด่าน
อ่า <laughs> เขื่อนตัวอย่างน้ำไหลมาจากเขื่อนขุนด่านครับผม
แต่ไม่ใช่เขื่อนขุนด่านนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ท่านผู้ชมฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียง
น้ำมีอย่างนี้ทั้งปีไหมครับ
น้ำจะมีประมาณ6 เดือนครับผม
6 เดือน
ครับผม
เดือนไหนที่มันไม่มีครับ
เริ่มจากเดือนพฤศจิกายนครับผม
พฤศจิกาจะไม่มี
เริ่มจากเดือนพฤศจิกาทางเขื่อนจะปล่อยน้ำครับผม
อ๋อ
ปล่อยน้ำให้เราใช้ประมาณ6 เดือนเพื่อที่ว่าจะให้ ชาวบ้านได้ทำการเกษตรต่อหลังจากที่หมดฝนแล้วครับ
เอาง่ายๆเลยว่ามีน้ำให้ไว้ให้เขาเรียกว่าเกษตรกรเนี่ย
ใช่ครับ
เอาไว้ทำการเกษตร
ใช่ครับ
โอ้โหผมชอบจังเลยนะครับพอมองมาตรงนี้นี่เขาทำนากันเต็มไปหมดเลยนี่ทำนากันอะไรกันสวยหมดเลยดูบรรยากาศนี่แล้วน้ำก็ผ่านไป นี่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเห็นไหมฮะมีเพื่อนบ้านหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
น้ำประปา
ประปาเห็นท่อแล้วเห็นมาดแล้วนะครับเห็นไหมฮะเห็นมาดไหมฮะ เนี่ยแสดงว่าประปามีจริงแสดงว่าสาธารณูปโภคครบ
ครบพร้อมหมดแล้วครับ
นี่มองไปเห็นที่เราอย่างนี้ท่านผู้ชมคิดว่าปลูกบ้านได้ไหมล่ะถ้าได้ฝากพิมพ์มาหน่อยละกันนะครับเสียงดังไหมระหว่างเสียงผมเสียงคุณแบงค์กับเสียงน้ำอะไรดังกว่ากันนะครับ คิดว่าเสียงผมดังกว่าโอเคครับคุณแบงค์เดี๋ยวมาตรงนี้กันหน่อยนะครับไปเดินข้างหน้ากันนิดนึงเสียงน้ำมันดังมาก
ครับ ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่เข้ามาชมกันนะครับนี่ใสๆอย่างนี้เลยคุณแบงค์น้ำอย่างนี้เล่นน้ำได้ไหม
เล่นได้ครับผม
เขาไม่ว่านะ
ไม่ว่าครับสามารถถ้านำเป็นไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างที่ถาวรหรือเป็นยางรถยนต์มัดเชือกแล้วก็ลงไปเล่นได้ครับผม
อันตรายไหม
ไม่อันตรายน้ำไม่ได้แรงมากครับผม
มา
ใช่
ถึงตรงนี้แล้ว สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มีอะไรไม่ตรงบ้างไหม
ตรงปกทุกอย่างครับผมและ
ตรงปก
ที่จริงสวยกว่าครับผม
อยากให้มาชมด้วยตัวเอง
ตัวเองครับ
โอ้เสียงน้ำดำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ FC บอกว่าเสียงดังกว่าผมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมแพ้
เสียงน้ำดัง
<laughs> เสียงน้ำไม่ได้ต้องเดินหนีก่อนนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้ ท่านผู้ชมเนี่ยผมฝากหยิบถือมือถือมาหน่อยดิบางทีผมโดนเจ้าของเนี่ยให้เบอร์ปลอมคุณแบงค์ยืนตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ผมว่าเสียงผมชนะน้ำแล้ว <laughs> ผมจะขอเบอร์คุณแบงค์อีกรอบหนึ่งแล้วผมจะให้ FC เนี่ยโทรมาแปลงข้างหลังคุณแบงค์เนี่ย
ครับผม ครับ
ผมทวนนิดนึงข้างหลังเนี่ย237 ตารางวาโฉนดถูกต้องโฉนดคุดแดงอำเภอเมืองนครนายกขาย3.4 ล้านวางมัดจำ200,000นะครับให้เวลา3 เดือนหลังจากวางมัดจำแล้วนะครับ ปลูกบ้านได้มีน้ำมีไฟมีเพื่อนบ้านนะครับค่าโอนคุณแบงค์ออกให้ทั้งหมด
ใช่ครับ
โทรมาเบอร์อะไรนะ
0860483245ครับ
อีกสักรอบสิครับ
0860483245ครับ
วาน FC หน่อยเถอะผมอยากจะรู้สักคนหนึ่งช่วยโทรมาหน่อยผมอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโทรมานิดนึงว่าใช่เบอร์จริงไหมนะครับบางทีเจ้าของก็ให้เบอร์ผิดเหมือนกันนะครับถ้าเบอร์จริงเสียงต้องดัง วิวตรงนี้สวยใช่นี่เมื่อกี้ที่ผมขึ้นไปเปิดตัวกันนะครับสวยนะสวยนะ
ครับ
ใครว่าสวยพิมพ์สวยมาหน่อยที่ผมไปเปิดตัวกันก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับฝากพิมพ์สวยมาหน่อยถ้าใครสวยแล้วก็ถ้าใครจะโทรมานี่ผมจะขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับช่วยกันเช็คหน่อยนะครับช่วยกันจับผิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ก่อนจะไลฟ์สดก่อนจะรีวิวผมก็ไปจับผิดมาเยอะเหมือนกันซึ่งก็หาไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ ข้างหลังนั่น เป็นป่าชุมชนเป็นป่าชุมชน
ภูกระเรียงครับ
เวลาไฟป่ามาคุณแบงค์ถามโดนใจเลย
อ๋อ
เราจะโดนไหม
ไฟป่ามาใช่ไหมฮะมีเขตที่เขาแนวกันไฟไว้ประมาณ3 เมตรครับผม
มีเขต
ใช่ครับเจ้าหน้าที่เขาจะมาทำการทำความสะอาดและเคลียร์ริ่งตลอดครับ ครับ
แสดงว่าน้ำป่ามาเราไม่ซวยเมื่อกี้
มีแนวกันไฟครับ
FC บอกว่าพูดเบอร์ไม่ชัด
อ๋อรูปเบอร์ไม่ชัดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า พูดใหม่เลยนะครับ
พูดใหม่เลยครับ
086ครับ0483245ครับ
โอเคครับใครสนใจกันไงก็ลองโทรมาแล้วกันที่อย่างนี้ไม่ได้มีง่ายๆไม่ได้มี บ่อยๆนะครับใครสนใจใครอยากได้มีที่เนินภูเขา ที่เรียกว่า slope อย่างนี้ไปสร้างบ้านข้างบนก็ลองติดต่อมาแล้วกัน วันนี้ยังไงก็ขอบคุณคุณแบงค์มากขอให้แปลงนี้เป็นที่จดจำของทุกท่านแล้วกันที่สวยๆติดทานน้ำติดบรรยากาศสวยๆอย่างนี้นะครับใครสนใจยังไงก็ลองดูแล้วกันนะถ้ามีโอกาสก็ลองมาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมกันดูแล้วกันอย่างนี้ใครผ่านมาเที่ยวเนี่ยฮะแวะมาชมได้เนาะ
ครับผม
ไม่ซื้อก็ไม่ว่ากัน
ใช่ครับ
โอเคคุณแบงค์วันนี้ขอบคุณมากนะครับก็ขอให้
ครับครับ
มีท่านผู้ชมใจดีนะครับมาซื้อไปเป็นเจ้าของอย่างมีความสุขแล้วกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากครับดูไลฟ์สดพี่บอยอยู่ใช่ไหมครับ
เปิดโฟนหน่อยได้ไหมฮะ
กด
เดี๋ยวถ้าได้ผ่านไปนครนายกจะแวะเข้าไปชมที่นะครับคุณแบงค์
ครับยินดีครับพี่ขอบคุณมากครับ
ที่สวยไหมครับที่
ครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับคุณแบงค์
ครับครับได้
ไม่ได้ยินผมโอเค
ได้ยิน
โอเคแสดงว่าเบอร์ถูก
ครับ
ใช่ไหมฮะเบอร์ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับขอบคุณคุณแบงค์มากเลยครับสวัสดีครับ
ครับ